วันเวลาผ่านไปเร็วนะ หมดไปอีกวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาดูตัวเอง ผ่านไปวันหนึ่งได้อะไรบ้าง ได้พัฒนาตัวเองอะไรบ้าง คุณภาพของจิตดีขึ้นมั่งหรือเปล่า ความรักโลภโกรธหลงอะไรมันเบาบางลงไปไหม ต้องไปสำรวจตรวจสอบตัวเอง ไม่งั้นจะได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาเนี่ย พุทธศาสนาศาสนาแห่ง ความตื่น รู้ตื่นเบิกบาน เป็นศาสนาแห่งการ ลงมือทำ ไม่ใช่อ้อนวอนขอร้องนะ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาดลบันดาลอะไรทั้งนั้นนะ มีแต่เรื่องที่จะต้องดลบันดาลตัวเองนี่แหละนะ หลายคน เข้าใจพุทธศาสนาผิดๆว่า เข้าวัดก็ต้องไปขอพร ทำบุญแล้วขอให้ได้นู่นได้นี่แค่นั้น หรือเป็นศาสนาแห่งพิธีกรรมนี่นะ ไม่ได้การที่เรามานั่งภาวนาอยู่นี่ก็ไม่ได้เพื่อที่จะเป็นพิธีกรรมอะไรทั้งนั้น แต่เป็นการฝึกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เคยนอนดึกตื่นสาย มาอยู่วัดต้องตื่นแต่เช้าแต่มืด ต้องศึกษาเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอยู่ทั้งวันเนี่ยมันถึงจะสมกับคำว่าวัด นะวัฒนะที่แปลว่าพัฒนาเนี่ยไม่ใช่แค่วัดดอเด็กนะ วัดดอเด็กก็วัดจิตวัดใจตัวเอง นะมันมีอะไรพัฒนาขึ้นไหมแค่นั้นเอง นะไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง หลายคนไม่มีโอกาสมาอยู่วัดก็ยกวัดไว้ที่บ้านอย่างนั้นนะ อยู่ที่บ้านก็เหมือนอยู่วัดอยู่วัดก็เหมือนอยู่บ้าน อยู่ยังไงล่ะอยู่ยังมีสติสัมปชัญญะอย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาว ไม่จำเป็นต้องโกนหัวห่มผ้าเหลืองก็ได้นะ สร้างพระไว้ในใจของเราเนี่ย พระสติพระสมาธิพระปัญญาเนี่ยนะ สร้างขึ้นมาไม่ใช่พุทธรูป ไม่ใช่ทองเหลืองอิฐหินปูนไหนอย่างนั้นนะ นะพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยให้มันอยู่ภายในใจของเรา นะตื่นรู้ขึ้นมาทุกครั้งที่อารมณ์มากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ให้มาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองอย่าปล่อยให้จมหลงไปในอารมณ์ต่างๆนะ ไม่งั้นก็จะ มีค่าเท่ากับหมาแมวทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่มันเกิดมาเพื่อกินกินนอนนอนเล่นเล่นไปวันวันหนึ่ง ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมา ในการที่เราได้อวัยวะร่างกายมาเป็นมนุษย์นี่ก็แปลว่ามีบุญเก่าหนุนเสริมมาพอสมควรแล้วนะ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองได้เสมอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอม เอาวัตถุดิบที่ได้มามาใช้เป็นประโยชน์นี่ ก็ไร้ความหมายแค่นั้นเอง มันได้ ดินเหนียวมาก้อนหนึ่ง เอามาปั้นเป็นวัวเป็นควายปั้นเป็นลูกกระสุนไว้เที่ยวยิงไล่ยิงนกอย่างนี้นะ ไม่มีความหมายอะไรแต่ถ้าเกิดมาปั้นเป็นพระพุทธรูป นะก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้แค่นั้น นะ อยู่ที่เราได้รูปได้นามนี้มานะที่จริงแล้วก็ไม่ใช่เราได้ได้อะไรขึ้นมาหรอกรูปนามก็มีอยู่โดยธรรมชาตินะ นะแต่พูดโดยสมมติเนี่ย มีรูปมีนามนี้เนี่ยมีวัตถุดิบเพียงพอแก่การที่จะพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ย แต่ไม่ยอมทำอะไรเลยนะ คิดว่าชีวิตหนึ่งก็แค่แสวงหา อยากมีรถมีบ้านมีลูกมีเมียอะไรไปตามเรื่อง พอถึงวันหนึ่งก็รู้ว่าไม่มีความหมายอะไรเลยที่ได้มาเนี่ยไร้สาระทั้งสิ้นนะ นะ ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม ยังวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมยังทุรนทุรายอยู่เหมือนเดิมยังกลัวตายอยู่เหมือนเดิมนี่แปลว่า ไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นมาแค่นั้นเอง การมาอยู่วัดนี่ต้องปลุกตัวเองให้ตื่น นะแม้มันจะทรมานหน่อยไม่คุ้นชินกับการที่จะต้องอยู่เงียบๆคนเดียว นะวันๆไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครอย่างเงี้ยนะ นะต้องฝึกรู้ฝึกดูตัวเองอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย นะบางคนก็ เลยไปอยู่กับอย่างอื่นแทนอยู่กับโทรศัพท์มือถือนะ นะเพลิดเพลิน หลงโลกอยู่อย่างนั้นก็เลยไม่ได้ประโยชน์อะไร ตอนนี้ก็ย้อนกลับมาดูตัวเอง นะยิ่งพ่อนาคนี่จะบวชวันที่สิบสามนี้แล้วเนี่ยนะ นะมีเวลาไม่มากนักนะ บวชอยู่จะอยู่ไม่กี่วันแล้วก็สึกแล้วนะ มันให้ทำความรู้สึกว่าเราจะอยู่ยังไงมันคุ้มค่าที่สุด นะอย่ามาบวชเพื่อพักผ่อน เราพักมาหลายชาติแล้วนะไม่ได้ไปไหนมาไหนเนี่ย นะจมปลักอยู่กับความโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ย แต่พักผ่อนก็พักผ่อนอย่างนักปราชญ์ ไม่ใช่มานอนเล่นอยู่เฉยๆนะพักอยู่ในสมาธิอย่างนั้น นะอันนั้นก็เรียกว่าพักผ่อนของจริง กินกินนอนนอนไม่ได้เรียกว่าพักผ่อนนะ แค่นอนรอความตายไปวันวันหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วยิ่งยุคนี้เนี่ย ข่าวคราวพระดีๆทั้งนั้น เราก็จะรู้สึกรังเกียจ รังเกียจบุคลากรของศาสนา นะมันบวชแล้วก็อย่าทำอย่างนั้นแค่นั้นแหละเราเกลียดอะไรก็อย่าไปทำอย่างนั้นแค่นั้นเอง จะบวชมาเพื่อพัฒนาตัวเอง นะไม่ใช่บวชมากินกินนอนนอนเล่นเล่นไปวันหนึ่ง ไม่ได้ประโยชน์สาระ มันฝึกดูตัวเองนี่แหละนั่งหลับๆตื่นๆก็ยังดีกว่าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลยนะ นะอยู่กับลมหายใจได้สักกี่วินาทีลองสำรวจตัวเองนะ หายใจเข้ารู้ไหมหายใจออกมันรู้อยู่ไหมเงี้ยนะ นะถ้ามันรู้อยู่ใช้ได้นะแปลว่าสติกำลังทำงานอยู่ดีกว่าปล่อยจิตล่องลอยคิดเรื่อยเปื่อยไป หลับหลับตื่นตื่นฟุ้งบ้างเผลอบ้างรู้บ้างก็ยังดีนะดีกว่าไม่รู้อะไรเอาซะเลยนะ การรู้อยู่นี่แหละมันทำให้จิตมันตื่นขึ้นมา ตื่นจากโลกสมมุติมาสู่โลกที่ มีอยู่อย่างแท้จริงเนี่ยโลกที่ไม่มีอะไรเป็นของใครเนี่ยนะ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆนี่กำลังทำงานอยู่เนี่ย มันฝึกรู้ฝึกดูไปอย่างเงี้ยจนกระทั่ง ใจมันเบาขึ้นมานะมันไม่ไปยึดถือครอบครองอะไรเพราะมันเห็นแล้วว่าไม่มีอะไร ที่จะยึดถือครอบครองได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างแท้จริง นะเป็นแค่สิ่งชั่วคราวอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเอง นะมันฝึกรู้ฝึกดูให้มันเข้าใจเรื่องพวกนี้ เข้าใจกฎของธรรมชาติ นะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเสียชาติเกิดนะ ต่อให้ไปนั่ง ไหว้พระทั้งชาติ นะ ตักบาตรทำบุญที่ไหนก็ช่าง เที่ยวตะเวนไปทำบุญที่นู่นที่นี่ แต่ถ้าไม่ภาวนาซะเลยนี่ ก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนี่แหละนะไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลง นะจิตใจก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม นะก็ยังวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะ มันเป้าหมายไม่ใช่แค่ มาอยู่วัดไม่ใช่แค่ มาสวดมนต์ไม่ใช่แค่มาบวชพระอะไรอยู่แค่นี้ ใครก็ทำได้บวชพระเนี่ย เขาบวชกันทั้งประเทศ นะ จะมีประโยชน์อะไรนะถ้าไม่รู้จักสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้จริงๆเนี่ย นะ การศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะ เขาเรียกไตรสิกขา นะการศึกษาสามอย่างเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง คุณธรรมอะไรอย่างอื่น ศีลมีไหมถ้าศีลอย่างเดียวไม่พอสมาธิมีไหม นะสมาธิอย่างเดียวก็ยังไม่พอปัญญาเกิดหรือยังนะปัญญาที่จะรู้เท่าทันตัวเองเนี่ย นะถ้ามีทั้งศีลสมาธิปัญญาอยู่นี่แปลว่าเรามีเครื่องมือพร้อมแล้วในการศึกษา คนที่จะมีศีลสมาธิปัญญาได้ก็ ก็แปลว่าต้องลงมือฝึกถึงบอกว่าพุทธศาสนาเป็น ศาสนาแห่งการลงมือทำไม่ใช่กราบไหว้อ้อนวอนอยากให้ชีวิตดีขึ้นก็ลงมือฝึกตัวเองแค่นั้น เราจะหลงอย่างนี้อีกกี่ชาติ จะเวียนเกิดเวียนตายอีกสักเท่าไหร่นะลองถามตัวเอง หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้นะเกิดมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ จะเกิดชาติแรกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหยุดเกิดได้ ไม่มีทางรู้ได้เลยนะถ้าจิตไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ย นะเพราะฉะนั้นมาปลุกพระที่อยู่ในใจตัวเองให้ตื่นขึ้นมาพระไม่ได้อยู่ข้างนอก อยู่ในใจเรานี่แหละนะ ปลุกพระให้ตื่นขึ้นมานะพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ข้างในนี้ทั้งนั้น อย่าไปหาข้างนอก มันถ้าเราเห็นของจริงเห็นพระจริงภายในจิตของตัวเองแล้วเนี่ย นะอันนี้มันจะมีที่พึ่งภายในที่แท้จริง นะพระรัตนตรัยอยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ อยู่ในใจของเรานี่แหละค้นหาให้เจอ อยู่เบื้องหลังความรักโลภโกรธหลงนี่แหละ ถ้ายังจมอยู่กับรักโลภโกรธหลงอยู่เนี่ยจะเห็นพระภายในตรงไหน มันฝึกตัวเองนะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์วัดกัน